สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ MG Car Care Clinic นะครับ แล้วก็ในวันนี้เราจะมาพบกับฟังก์ชันใหม่ๆนะครับใน MG S5 EV PLUS นะครับ ส่วนฟังก์ชันใหม่ๆมีอะไรบ้างนะครับ เชิญรับชมตามนี้ได้เลยครับผม ครับ ในโหมดต่อไปนะครับก็จะเป็นในเรื่องของอ่าโหมดการขับขี่ก็คือเกียร์ ซึ่งของเดิมนะครับ ใน MG S ไฟว์ อี วี เนี่ยตำแหน่งของเกียร์นะครับจะอยู่บริเวณจุดนี้นะครับ ซึ่งของเดิมจะอยู่จุดนี้นะครับ แต่ปัจจุบันจะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งของเกียร์นะครับ ขึ้นมาบริเวณด้านหลังพวงมาลัยนะครับ ก็บริเวณด้านขวานะครับ ด้านขวาเนี่ยจะปรับเปลี่ยนเป็นเกียร์นะครับ ซึ่งของเดิมเนี่ยสองฝั่งเนี่ยจะเป็นที่ปัดน้ำฝนกับไฟเลี้ยวนะครับ ก็มาปรับเปลี่ยนได้ง่ายจากบริเวณจุดนี้ได้เลยนะครับตำแหน่งต่อมานะครับก็จะเป็น ในการเปิดปิดแอร์นะครับ ซึ่งปกติแล้วใน รุ่นที่แล้วนะครับแอร์เนี่ยจะอยู่บริเวณจุดด้านล่างนี้ทั้งสองจุดนะครับ มีหน้าที่ปรับเรื่องของแรงลมแล้วก็ความเย็นนะครับ ตำแหน่งแอร์ตอนนี้นะครับจะอยู่บริเวณตรงหน้าจอนะครับ โดยการปรับนะครับ การเปิดหรือการปิดต่างๆเนี่ยเราสามารถใช้นิ้วเพียงสองนิ้วนะครับ ในการปรับเลื่อนนะครับ เกี่ยวกับนะครับ ความแรงของตัวลมนะครับ รวมถึงอุณหภูมินะครับ เราจะใช้ในการ ถูนะครับลูดขึ้นลงนะครับ เพื่อทำการปรับอุณหภูมิของแอร์นะครับ ในส่วนที่สามนะครับก็จะเป็นในเรื่องของเบาะที่นั่งนะครับ ในตัวของเบาะที่นั่งตอนนี้มันสามารถปรับเรื่องของความเย็นได้นะครับ โดยวิธีการก็คือเราไปในตำแหน่งที่เป็นรูปของอ่าพัดลมนะครับหรือตัวแอร์นะครับ แล้วเราไปตำแหน่งที่เป็นรูปเบาะนะครับ เพียงเราใช้นิ้วสัมผัสสัมผัสเนี้ยมันจะแบ่งว่า ความเย็นของตัว ที่สามารถปล่อยความเย็นได้สามารถได้ทั้งสองฝั่งคือทั้งซ้ายและขวานะครับ แล้วก็แต่ละส่วนเนี่ยเราสามารถปรับแรงลมนะครับในการเป่าของตัวเบาะเองเนี่ยได้ถึงสามระดับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งซ้ายและขวาเนี่ยมันจะสามารถแยกสัดส่วนกันได้แบบชัดเจนครับผม ครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ซึ่งของเดิมแล้วนะครับ MG S ไฟว์ อี วี เนี่ยหน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ แต่ในปัจจุบันนะจะมีการปรับขนาดของหน้าจอนะครับขึ้นมาเป็นขนาด สิบห้า นิ้ว ซึ่งสังเกตได้ว่า หน้าจอขนาด สิบห้า นิ้วเนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ พอใหญ่ขึ้นเสร็จปุ๊บตำแหน่งที่ ปรับเปลี่ยนแอร์ตรงนี้จะมีการหายไปนะครับ แล้วก็ตำแหน่งในการวาง layout ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Wireless Charger ต่างๆเนี่ยก็จะมีการปรับตำแหน่งนะครับที่เพิ่มขึ้นมานะครับทำให้พื้นที่หรือการมองบริเวณหน้าจอเนี่ยมองเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับที่มีขนาดใหญ่ขึ้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือนะครับหน้าจอที่แบบเป็น interface นะครับ interface ที่เราเห็นวันนี้นะครับก็สังเกตได้ว่าในตัวฟังก์ชันต่างๆเนี่ยจะเห็นเด่นชัดขึ้นนะครับแล้วก็มีจำนวนที่มากขึ้นนะครับมันทำให้การทำงานต่างๆเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับสิ่งที่เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งก็คือ บริเวณนะครับของฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็นการปลด เกียร์ว่างเพื่อทำการเข็นรถต่างๆนะครับหรือการเปิดฝาท้ายประตูหลังรวมถึงการดับเครื่องต่างๆเนี่ยซึ่งของเดิมครับจะอยู่บริเวณฝั่งฝั่งขวาทั้งหมดนะครับ แต่ตอนนี้จะมีการย้ายอยู่บริเวณด้านล่างนะครับทำให้การสัมผัสหรือการใช้งานเนี่ยง่ายขึ้นครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับที่อยากจะเพิ่มเติมก็คือเรื่องของที่ปัดน้ำฝนนะครับในตำแหน่งของที่ปัดน้ำฝนหรือการยกก้านน้ำฝนนะครับจะมีการปรับตำแหน่งคือนะครับอย่างที่หนึ่งให้เราไปที่รูป vehicle ก็คือตัวรถนะครับในตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็ ในตัวก้านนะครับที่เป็นปัดน้ำฝนเนี่ยเบื้องต้นนะครับเราต้องปรับให้มาอยู่ที่เป็น off นะครับ หลังจากนั้นนะครับตัวที่ปัดน้ำฝนตัวนี้ให้เราเปิดลักษณะที่เป็น on นะบริเวณจุดตรงนี้นะครับจะสังเกตได้ว่าตัวก้านน้ำฝนนะครับเวลาเราต้องการ ล้างรถหรือทำการเช็ดหรือทำความสะอาดเกี่ยวกับใบปัดน้ำฝนก็สามารถทำได้นะครับถ้าสมมุติว่าเราเลิกใช้เสร็จปุ๊บให้เราทำการปิดนะครับแล้วก็สามารถปรับที่อยู่ที่เป็นในโหมดที่เป็นออโต้เหมือนเดิมได้ครับผม ครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณอย่างมากนะครับกับการรับชมนะครับ MG Car Care Clinic นะครับแล้วก็ในคลิปต่อไปเดี๋ยวมีฟังก์ชันอะไรดีมาติดตามกันและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ